มาติดตามนะคะทางสอบต.เขามีผลงานอะไรนะคะคณะสงฆ์และเครือข่ายใน
ครับ
ไทยพุทธค่ะลงพื้นที่ไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะนะเดินทางสู่ภาคกลางเพื่อที่จะเข้าพบผู้บริหารและรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะก่อนที่จะเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวานนี้นะคะโดยวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะกลุ่มงานศาสนาและพหุวัฒนธรรมนะคะศูนย์อำนวยการบริหารจัดการชายแดนภาคใต้ได้นำคณะสงฆ์และเครือข่ายไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเดินทางไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะคะเพื่อที่จะไปพบปะผู้บริหารแล้วก็รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งก็มีภารกิจเกี่ยวกับการดำเนินงานสนองงานคณะสงฆ์นะคะเพื่อที่จะทำนุบำรุงส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาในการอุปถัมภ์คุ้มครองและส่งเสริมพัฒนาการพระพุทธศาสนาดูแลค่ะแล้วก็รวมไปถึงการรักษาจัดการศาสนสมบัตินะคะพัฒนา พุทธมณฑลให้กลายเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนานะคะรวมทั้ง ให้การสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาบุคลากรทางศาสนาด้วยค่ะโดยทางนายอินทพรจันเอี่ยมนะคะรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะก็ให้การต้อนรับร่วมต้อนรับอย่างดีเลยทีเดียวทั้งนี้ค่ะการเดินทางไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นส่วนหนึ่งนะคะของกิจกรรมที่นำคณะสงฆ์และเครือข่ายไทยพุทธเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วก็ศึกษาดูงานนะคะแหล่งชุมชนต้นแบบพหุวัฒนธรรมณพื้นที่ภาคกลางด้วยประกอบไปด้วยคณะสงฆ์จำนวน8รูปค่ะแล้วก็ผู้ที่ได้รับ ผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์ความไม่สงบรวมไปถึงเครือข่ายไทยพุทธจำนวนอีก56คนด้วยกัน เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะสงฆ์และชาวไทยพุทธนะคะตลอดจน เครือข่ายให้มีความเข้มแข็งทำหน้าที่ในการสืบทอดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มั่นคงถาวรค่ะ
ครับ
มีกำหนดเดินทางเนี่ยตั้งแต่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึง
ครับ อืม
17 ธันวาคมที่ผ่านเดี๋ยวถึง 17 นะคะก็ประมาณ 1 สัปดาห์พอดีโดยมีแผนการเดินทางเข้าพบนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในช่วงเช้านะคะแล้วก็กำหนดเข้าเฝ้าเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
ครับ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียกว่าทางคณะสงฆ์จากพื้นที่ชายแดนภาคใต้มาเจอคณะสงฆ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อหารือทำนุบำรุงศาสนาต่อไปนะคะ
ครับ ครับ